ด้านของสินค้าการเกษตรครับท่านนายกรัฐมนตรี หลังจากหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารครับท่านก็มีข้อสั่งการดังต่อไปนี้ครับบอกว่าขอให้คณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับหลายกระทรวงช่วยกันจัดการผลไม้ที่มีการทยอยออกสู่ตลาดเออนี่เดือนมีนาคมตอนนี้มะยงชิดมาแล้วนะมะม่วงสุกมาแล้วนะ เดี๋ยวเดือนหน้าน่าจะเป็นทุเรียนใช่ไหมฮะอ่ามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเอาละเดี๋ยวมีทุเรียนแล้วและทุเรียนเราส่งออกเยอะนะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีท่านไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะครับเห็นปัญหาปุ๊บต้องรีบแก้ก่อนเดี๋ยวพอออกมาจะได้รู้ว่าจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรไม่ใช่ออกมาแล้วโอ้โหต้องไปเททิ้งทำลายทิ้งไม่ใช่นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์ครับเตรียมมาตรการรองรับการกระจายสินค้าออกจากแหล่งนะครับที่ผลิตรวมทั้งส่งเสริมการบริโภคผลไม้ในประเทศผมพูดแล้วก็น้ำลายสอนะฮะสัปดาห์ที่แล้วมีคนทักมาที่ผมบอกว่าเนี่ยคุณจิรายุบอกผลไม้ที่เป็นมะม่วงเนี่ยสิบสองชนิดเนี่ยชื่อบางอันไม่คุ้นเลย อย่าว่าแต่ท่านเลยครับผมก็ไม่คุ้นครับปกติก็ได้ยินก็ประเภทอะไรมะม่วงอกร่องมะม่วงน้ำดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับชื่อแปลกๆก็ไม่ค่อยได้ยินแต่ท่านผู้ชมครับมะม่วงสุกนะฮะเหลืองๆอารามนะดมแบบหอมๆนะวางโปะไปข้าวเหนียวแปะปุ๊บนะแล้วก็เอากะทิราดนะมีเขาเรียกอะไรงาเล็กๆใช่ไหมอ่าถั่วถั่วเหลืองเล็กๆเนี่ยนะครับหรือว่างาเนี่ยโรยไปตามความชอบ จ้วงเข้าไปนะท่านผู้ชมครับ <laughs> ก็เชิญชวนนะครับตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าอาหารไทยเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับตอนนี้ก็มีทั้งมะยงชิดมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายออกดอกออกผลอยู่ในขณะนี้ครับ